สู่คุณท่านหามาเรียนหน่วยเกม Roblox map มันชื่อว่า0 SCP 096 นะ มันแปลว่าเขาวงกต SCP นะ ก็ มันตำยากที่สุดนะ 096 เนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายเหมือนมนุษย์เนาะแต่ว่าเราไม่สามารถออกว่าเขาเป็นคนจริงหรือเปล่า แต่ในภาพแล้วคือรูปร่างเป็นคนจริงๆนะแต่ ทำไมเขาแก้ผ้าด้วยล่ะ คือ ที่ผมจะเล่าไปคือสมองของเขาไม่สามารถสั่งการได้เนาะ คือมีกฎใดนะเพราะว่าเขาชอบผมเล่นเกมหรือเปล่า วันนี้มาเล่นเกมแทนนะฮะ SCP นะ ไม่ใช่เกม SCP มันเป็น SCP ก็เหรอแต่ว่ามันต่างไปเดิมฮะ เป็นฝาวงกต SCP 096 นะไซกายไซซีไอ ตอนนี้ผมไม่อยากตัดต่อพี่ ไม่รู้เป็นอะไร แล้วก็ตัดต่อนี้มันทำให้เสียเวลาลงคลิปมากยิ่งขึ้นนะก็ วันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดผมกลับมาสัก5:02ไอ้สัก วันพรุ่งนี้คนนะวันพรุ่งนี้ผมไปโรงเรียนนะเพราะว่า ไปแค่ครึ่งวันผมจะหยุดอีก อะไรมาเนี่ยทำไมโรงเรียนวันนี้โรงเรียนผมไปแล้วก็หยุดไปเนี่ย คือแนะนำนะโรงเรียนผมมี1,000 คนนะเลยหยุดนะโรงเรียนชื่อว่าอะไรสุริยาพุทธไทยนะพิษใหม่ แล้วก็096อยู่ไหนมาเนี่ยเฮ้ยไอ้เป็ดเอ้ย ไง096วันนี้เพื่อนสายกาย เสียงไหมเสียง เพลงด้วย โอ้ยเพื่อนเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย ทำไม096มันนั่งไปไหนมา เฮ้ยทำไม096มันนั่น ทำไม096มันนั่งมันทุเรศไปเฮ้ย อันนี้แม่ SCP 096จริงไหมเนี่ย แล้วหัวมันอยู่ไหนเนี่ยเห็นเจ็บก้น มันนั่ง เฮ้ยตัวแต่เรากลางไงใน096เนี่ย จะหาวิธีนี่ไงมาเนี่ย What the fuck เฮ้ยจะเป็น096มันนั่งไปไหนวะ มัน what เฮ้ย นี่วะ096จริงที่เขาบอกว่า มันเป็นบั๊กของเกมนะมันเป็นบั๊กมันคงบอกว่ามันเป็นบั๊กของเกมด้วยนะก็ แต่เธอนั้นยังไงจะเจอตัวมันแล้วมันไม่ได้ค่าคือเราจะไปที่ระบาดไปเรื่อยๆนะแบบนี้มีความป้วงนำมากคือ กว้างที่เราไม่สามารถตามหา096ได้นะถ้าเกิดเราเจอไฟสีแรงๆนะ แต่ว่า จากที่ดูแล้ว096เนี่ย ทำไมต้องหน้าเอา ทำไมต้องเอา นั่งผิดธรรมชาตินี่นะฮะ คือต้องมีโคมเป็นว่า SCP 096 จะเป็นหน้าแบบนั้นวะ มันน่าจะเป็นบั๊กของเกมนะไปได้แน่เลยนะแบบ SCP 096 นะใช้พิมพ์มา096 ก็เจอแล้วนะ ถ้าเกิดเจอมันไม่น่าแบบนี้ฉะนั้นมันเป็นบั๊กไงไปเล่นได้เลยนะเกม Roblox SCP เนี่ย ทำไมมันน่าผิดพลาดไปเนี่ยเอาขาเอาหัวจุ่มตะลินแล้วก็หัว เอาตูดมันเนี่ยนะ ไอ้บ้าเอ้ย เขาน่าจะสร้างแบบไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะจะแบบ คือเขาแบบสร้างแล้วไม่มีแบบ เกมแบบเนี้ยเขาสร้างไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีบางครั้งก็ติดบั๊กเยอะนะมีคุมว่าเอ้ยดีแต่ว่า สี่เหลี่ยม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  อะไรของมันเนี่ย เป็นบั๊กนะคือเป็นบั๊กของ SCP นะฮะเฮ้ยเยเคจะหลบได้แล้ว SCP เนี่ยไม่ต้องไปมองหน้ามันนะฮะ เฮ้ยทำไม096มันนั่งผิดเพี้ยนฮะอย่าไปคิดอะไรนะมันเป็นบั๊กของเกมไง ผมออกเข้าใหม่ที ออกเข้าใหม่แป๊บนึงออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ก่อน มันผิดธรรมชาติชัดๆเลยเนี่ย096เนี่ยคือไม่ได้แบบนี้มาตั้งนานนะฮะคือเกมเนี่ยผมไม่อยากทำแบบ ที่รวบรวมเกม SCP นะแค่ไปพิมพ์มา SCP 096 จะเจอเลยนะ ไปแค่พิมพ์ SCP อ่ะ แต่ว่า หนึ่งก็คือ SCP 096 เนี่ย แบบนี้อ่ะจะมีติดบั๊กสูงมากคือติดบั๊กนั่นแหละนะ SCP 096 วิ่งกับที่อ่ะ ฉันคิดแบบนี้ค่ะนะว่าเป็นคนไปมองหน้ามัน เลยวะ เฮ้ยแม่ โอ้ยยืนมาใกล้ๆใกล้ๆเดี๋ยวกัน ซูมทำไมเนี่ยเสียเวลา นะก็อุ้ยเลือดว้าวเลือดสมจริงมากเลยฮะ นี่ฮะจับน้ำเข้าเผาเลย นะผมเข้ามาจะปิดหน้าแล้วก็ไปฉีดเอฟเฟกต์นะ เห็นไหมมันไม่ติดบั๊กนะแค่ออกเข้าใหม่เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้นะไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นเพราะว่าคลิปนี้ไม่มีคำว่าไทยมอเตอร์นะ ประตูแม่งเลย ไอตัวนี้ความโหดร้ายของมันก็คือสูงมากๆนะระดับคิวขีดกับ SCP 113มึงตัวไปได้ซื้อแรงตายแน่มึง หนีทำไมเอาหนี เอาเฮ้ยมันทำไมมันตั้งแขนมาเนี่ย ออกกำลังกาย เอาผู้หญิงคนนี้มาจีบเฉย โอ้ไปตามหา096ถ้าเจอเนี่ยไม่มีใครรอดสักคนเลยนะเพราะว่ามันวิ่งเร็วมากดูดิวิ่งเร็วมนุษย์ไม่สามารถตามได้นะ นี่ผมรู้วิธีแล้ว ดีใส่โหลดใส่หัว SCP ดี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  โคตรได้นะมันจะทำให้เห็นหน้านะ ขี้อาย แฟนทิ้งเหรอ คือเขาน่าจะเป็นมนุษย์แหละนะเพราะว่าเสียงเขาเหมือนมนุษย์มากเกินไปนะ ปากของเขาน่าจะขีบว่ามนุษย์สาเหตุอะไรเนาะฉันเขาลงมาให้นอนไม่ได้หลัก30 วันนะ เขาเป็นคนนั่นแหละนะคือง่ายๆคือรูปร่างเขาไม่ต้องสงสัยทำไมรูปร่างมันเหมือนคนเขาเป็นคนนะ อันที่จริงอะ SCP 096เป็นคนนี่รู้แล้วอย่าสนุกสนาน SCP เหยียบหัว <laughs> เออชีอายเป็นอะไรเหรอ โอ้ เหมือนแบบคนแบบซึมเศร้าเนาะ นี่ ผมมาหาแนะนำเลยแอบแบบนี้มันสนุกมากนะก็ มันพังประตูได้ใช่ผม ไอ้กูต้องไม่ไหวแล้วคนที่มันมองหน้ากู หาไม่โทษไร ไม่เปิดประตูให้มันแทนวะ ไปไหนวะ โอ้เมื่อกี้อันเห็นเธอวิ่งมาทางนี้นี่หว่า ชีไอ เปิดประตูเองไม่เกี่ยว ปิดประตูแม่งเลยไม่ต้องมัน ปิดประตูแม่งเลย นี่ป้องกันเพื่อน ถึงก็ เอาไว้ไปเปิดประตูไล่เพื่อนๆ ถึงเอามันเปิดประตูไล่ เห็นแล้วอย่าล้างกูเต้อย่า ถ้าคำว่าหนูขี่ตะขอบได้นะแต่ว่าอย่าไปพูดมองหน้านะ นี่ตายแน่ปิดประตูให้มันเลย <laughs> อ้าวไอ้หมอนี่ตายเฉย ตายเฉยยังไม่รู้ทันว่า ไปดูไม่มองหน้ากันทำไมเนี่ยไปมองพร้อมกันเนี่ยมันฆ่าสองคนนะจะมาฆ่าคนเดียวมากกว่าเพราะว่ามันเป็นเป้าหมายของ SCP นะ ผมแนะนำฮะยังไงคุณจะหนี SCP-006 ไปไกลขนาดไหนมันตามไปฆ่าคุณได้ ไหนวะเนี่ย What the fuck เก๋อ เฮ้ย เพื่อนไม่ดี ABC เหรอ นั่นนะ ไหนวะเนี่ย SCP โอ้เห็นได้นะฟังทางนั้นนี่ว่าเห็นเนี่ย เอาเฮ้ยไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมครับแบบนี้มันยากจริงนะผมแนะนำนะเล่นเนี่ย ง่ายๆก่อนนะ ผมไม่ว่าเอ้ยมันหายากเกินแล้วมันไปทางนี้นี่ว่าผมมันโง่ที่ดีวะ ไงเฮ้ยซีไอเป็นอะไรดอกเพื่อน บริว่าแฟนทิ้งน่ะเอาเลยซึมเศร้าไปหน่อย ก็โคตรด้วยนะที่ฉันได้ฆ่าคนน่ะแต่ว่าฉันยังเป็นแบบนิสัยฉันจ้ากยาของข้า คือมันเป็นสัญชาตญาณของ SCP เนาะ นิสัยของมันก็คือร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็อย่าไปมองหน้ามันนะ ถ้ามองหน้ามันก็คือโชคร้ายฮะช่วยไม่ได้ฮะคุณนะ คือเนื้อเส้นเนาเอาจะสดมาป้องกันจะง่ายกว่านะ โอเค ทีนี้ไม่มีอะไรเกินสัก10 นาทีละ10 นาทีละ ก็คลิปนี้น่าจะสั้นเกินไปหน่อยฮะเพราะกดอะไรกันไปแต่ใครชอบวันนี้ก็ได้กดแชร์ กดติดตามด้วย SCP Determine SCP 096 SI กายสาย CI แล้วก็ SCP 096 นี่มันเป็นแบบที่สนุกมากๆเลยฮะใช่ฮะใครชอบมันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์ว่าแบบนี้สนุกมากไหมคือ คอมเมนต์ว่าชอบแบบนี้ไหมฮะคือคอมเมนต์นะอย่าไปเพิ่งมาเล่นเกมนะคอมเมนต์ว่าด่านนี้มีข้อดีไหมต้องมีคนว่าด่านนี้มีข้อดีไหมครับพี่คือข้อดีคือมันไม่ติดบั๊กบ่อยเท่าไหร่นะ ข้อเสียก็คือมันติดบั๊กบ่อยเกินไปนะก็เขาก็ได้ไปแบบนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะก็ นี่ไปให้หน่วยแบบ SCP นะกันนะ SCP 096 เนาะ โอเค แบบนี้สนุกมากๆเลยนะอันเดอร์ไอสี่เหลี่ยม นี่ขอเบอร์โทรเลยไหมเนี่ย มีผู้หญิงมาจีบผมเฉยเลย ก็ เขาจะได้กับจะที่ใครชอบโอ้โหมาตุบปากเลยเอ้ยยังไม่ต้องมาจีบเราสิเราเป็นเด็กน้อยนะมาจีบเราได้ไงเราดูป.6 นะเอ้ยเรานี่มีแฟนนี่หว่า คนฝรั่งง่ายเลยอย่าไปคุยกับมัน โอเคก็กดไลค์เตือนนี้ใครชอบกดได้นะก็กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนนะ วันนี้ bye bye อ่ะครับที่เห็นของแบบนี้ก็คือ คอมเมนต์ได้นะว่าแบบนี้มันดีไหมเล่นสนุกมากๆนะก็ สนุกมากแล้วก็ฮามากนะก็ตอนแรกนี่มันฮาก็ตลกดีนะแต่วันนี้ bye bye ไปได้